ครับ สวัสดีครับ ท่านใดที่มีเหรียญเก่าๆเก็บไว้ ดูเหมือนจะไม่มีราคา ไม่แน่นะครับ เหรียญของท่านอาจมีราคาถึง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเหรียญก็มีลักษณะแบบปกติ เป็นเหรียญในรัชกาลที่เก้า ซึ่งด้านหน้าจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ด้านก้อยของเหรียญจะเป็นตราแผ่นดิน ซึ่งจะบอกชนิดราคาเหรียญสิบสตางค์ตราแผ่นดิน จุดสังเกตเหรียญที่มีราคา หนึ่งหมื่น บาท ให้ดูที่เลขหนึ่งศูนย์ สังเกตที่เลขหนึ่งจะมีลักษณะหางยาว ซึ่งเหรียญสิบสตางค์ตราแผ่นดินจะมีด้วยกันทั้งหมดสองบล็อกสองรูปแบบ คือแบบหาง่ายและแบบหายาก ซึ่งเหรียญสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย จะมีด้วยกันทั้งหมดสองเนื้อ คือเนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลือง สำหรับจุดสังเกตหรือจุดเปรียบเทียบเลขหนึ่งหางยาว ให้เรานำธนบัตรขึ้นมาดูในตัวเลข เป็นตัวเลขไทยเราจะสังเกตได้ว่าเลขหนึ่งจะมีหางที่ยาวออกมา ลองหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาดูสิครับ เงินหมื่นอาจอยู่ที่คุณ เหรียญสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย เลขสิบหางยาว